บ้านธาตุน้อย พระกลางทุ่ง มุ่งตาม หา หญิงชรานามยายตุ้ม ย้อน ประวัติ มานั่งรอองค์ภูมินทร์ที่ลานวัด ประจักษ์ชัดความเพียร ความภัก ดี ในมือยายถือดอกบัว เริ่มเหี่ยว เฉา แม่ตุ้มเรายังยิ้มแย้ม อย่าง สุขี สงบนิ่งอย่างเต็มใจ ไม่จร บ่มบารมีรอเสด็จ จนเสร็จ งาน ภาพงดงามยังตราตรึง ซาบซึ้ง นัก ก้มพระพักตร์โน้มวรกาย ยาย ชาวบ้าน ดอกบัวยายต้องพระหัตถ์ทรงโปรดปราน เป็นตำนานขานเล่า ตราบเท่า นาน โอ้แม่เฒ่า ทำให้เห็น เป็นแบบอย่าง เป็นแนวทางนิกรไทย ได้สืบ สาน พฤศจิกาเวียนมาครบบรรจบวาน แรงบันดาลร่มพระบารมีจากเกลียวง
รายงานตัวด้วยครับ
ครับผมนายณัฐพลมหาวงศ์ครับนักศึกษาสาขาวิชาการสอนภาษาไทยคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับตอนนี้กำลังประสบการณ์วิชาชีพครูที่โรงเรียนกุสุมาลย์วิทยาคมครับ
ครับเดี๋ยว